ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลองเอาเจ้าอ่างครับ ขึ้นเทสอยู่ในบ้านครับ หลังบ้านครับ ต้นบักม่วงครับ ขนเพิ่นกำลังสิเต็มครับ พี่น้อง เป็นนกเสียงกลางกุกเดียวครับ เสียงกลางกุกเดียว จะกางขึ้นครับ มีอ่างทุกยกครับ แต่ว่าหังบ่ตลอดครับพี่น้อง ลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิขันให้บ่ครับ บ่เคยเอาทดลองเบิ่งอยู่ในบ้านจักเทื่อครับพี่น้อง กล้องอาจสิบ่แจ้งแน่ครับ ขันให้อยู่ครับ แล้วอุ่นเครื่องไปรอเปิดฤดูกาลเนาะพี่น้อง ประมาณปลายเดือนพฤษภานี่แหละครับ หว่านข้าวหว่านหยังแล้วก็สิพาเพิ่นออกลองเบิ่งครับ ตอนนี้ก็อุ่นเครื่องไปก่อน ขนพอนี่เต็ม อุ่นอยู่ในบ้านนี่แหละครับ ต้นมะม่วง เสียงรถแล่นไปแล่นมาพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอากล้องขึ้นไปติดครับ กล้องตั้งไว้อยู่พื้นตารางบ้านพี้ครับ บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงเจ้าอ่างบ่เท่านั้นล่ะพี่น้อง มีแต่เสียงรถครับ แล่นไปแล่นมา <laughs> โอ้ คู่ใส่นกจอกครับ นกจอกหรือนกแทดบ่ขึ้นไปกวนเพิ่นครับ อยู่ในบ้านเพิ่นก็ขันให้อยู่ครับพี่น้อง ก็เสียงรถเสียงหยังดังแน่เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องนะครับ ที่ให้กำลังใจมาตลอดครับ สวัสดีครับ